วันนี้พ่อได้ปลาตัวใหญ่กลับบ้านนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ภูจะพาทุกคนไปหาปลาตัวใหญ่ๆแบบนี้กันดีกว่า ตอนนี้ภูก็อยู่ที่หนองแล้วนะครับทุกคนพอมาถึงแล้วภูก็มาเรียกให้พ่อมารับเลยนะครับวันนี้พ่ออยู่ข้างสระพอดีนะครับทุกคนก็เลยได้มารับเร็วหน่อยนี่ก็คือปลาบนเรือที่พ่อหาได้นะครับทุกคนได้กุ้งกับปูด้วยบอกว่าวันนี้มาได้ทันเวลาพอดีเลยครับทุกคนถ้ามาช้ากว่านี้อีกหนึ่งนาทีนะพ่อไปดูปลาตัวใหญ่ก่อนแล้วลุ้นกันดีกว่าครับทุกคนว่าวันนี้เราจะได้ปลาตัวใหญ่กลับบ้านหรือเปล่าปลาตัวใหญ่เราจะไม่ได้ใส่มองนะครับทุกคนเราจะมาใส่เบ็ดแบบนี้เลยทุกคนเห็นสีขาวๆไหมครับสีขาวๆก็คือทุ่นเบ็ดใส่ปลานะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่าถึงก็เจอนี่เลยครับทุกคนทุกคนดูนี่สิครับโอ้โห
ครับ และ พ่อ มา มา
my god ว้าวในที่สุดเราก็ได้ปลาตัวใหญ่ด้วยนะครับทุกคนทุกคนดูนี่สิครับแต่ว่าเรายังดูไม่ออกเลยนะครับว่าตัวนี้คือปลาอะไรบอกว่าปลาตัวนี้ก็คือปลาชะโดนะครับทุกคนพ่อบอกว่าอันเนี้ยมันแค่ลูกนะไม่ใช่ตัวแม่ลูกยังใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับทุกคนนี้ได้ปลาตัวใหญ่มาหนึ่งตัวนะครับทุกคนเดี๋ยววันหลังภูจะมาหาปลาตัวใหญ่ให้ทุกคนดูอีกนะครับใครอยากนั่งเรือไปหาปลากับภูบ้างครับทุกคนคอมเมนต์มา
ว้า พ่อ นี่แค่ วัน มี